Record พี่วัดค่ะวันนี้ล่าสุดกับประเด็นโหนกระแสพี่วัดได้ดูไหมคะ
ครับ ได้ดูครับ แต่ดูไม่ได้หมดนะฮะก็
อืม
ผมว่าตอนนี้มันก็เป็นเรื่องที่เรียกว่ากลายเป็นเรื่องไม่มีใครไว้ใจใครได้ละ
อืม
และ ทราบข่าวมาว่าตอนแยกสัมภาษณ์ตอนแยกสอบสวนเดี่ยว
อืม
ที่บอสพอลไม่ได้ไปพร้อมคณะ
ค่ะ
บอสพอล เปิดเผยข้อมูลเยอะมาก แล้วก็คลิปเยอะมากๆมีเป็นสิบสิบคลิปเลย
อ๋อ ค่ะ
จริงเท็จผมไม่รู้นะครับวงในเขาก็คุยกันอยู่
อืม
นะฮะก็คิดว่าอันนี้คือหนึ่งในคลิปที่เขา วางยาไว้ก่อนที่จะเข้าไปเก็บตัว
อืม ค่ะพี่วัดหลายคนเขาเหมือนวิเคราะห์ว่าเหมือนทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเหมือนบอสพอคือตั้งใจทั้งหมดไม่ว่าอย่างจะเป็นเรื่องการเอาที่ดักฟังติดไว้ที่
ครับ ครับ
hairpiece อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมว่าแหมผมอยากจะพูดว่าเหมือนเขาเป็นคนที่ผิดปกติ
อืม
นะฮะแต่ว่าเราก็ไม่มีสิทธิ์ไปว่าเขาได้ลองสังเกตดูนะครับว่าตั้งแต่ สามคนนี้เข้าไปเนี่ยผมไม่ค่อยได้โพสต์ผมไม่ได้โพสต์ถึงเลยแต่ผมพูดถึงแค่นั้น
อืม ค่ะ
นะฮะผมถือว่าเขามีการกระทำหรือพฤติกรรมที่ค่อนข้างผิดปกติ
อืม
โอเคเราเป็นนักธุรกิจถ้าเป็นนักธุรกิจหรือเป็นนักอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมีเส้นบางๆคำว่ามารยาทเรื่องส่วนตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขา
อืม
ดักฟังทุกเรื่อง
อืม
ใช้คำว่าทุกเรื่องดีกว่า
อืม
มีคนบอกว่าน่ากลัวมากแม้กระทั่งเรื่องไม่เป็นเรื่องก็ดักฟังกัน
อืม
แล้วก็ดักฟังเรื่องระหว่างเขากับแม่ทีมด้วยเขาบอกมีเต็มไปหมดเลยอ่ะ
อ่า อืม
ผมว่าคนนี้เป็นคนที่ผิดปกติสำหรับผมคือผิดปกติ
ค่ะ
แต่ไม่อยากจะว่าว่าเป็นอะไรนะฮะ
อืม
ก็คือเป็นโรคที่ไม่ไว้ใจใครเลยสักคนหนึ่งครับ
อืมเพราะเห็นว่าคลิปเสียงเขามี400กว่าคลิปเลย
ก็ใช่อะสิครับก็เขามีหมดเลยแม้กระทั่งกับลูกน้องด้วยอ่ะ
เออ
ผมก็ไม่เข้าใจว่า โลกใบนี้เขาจะอยู่ยังไงหรือเขาจะอยู่คนเดียวหรือเขาจะเป็นคนที่
อืม
ผมอยากจะถามว่าเขาอัดเสียงเวลาคุยกับคุณแม่เปล่าไม่รู้ <laughs> แม่แท้ๆเขาเป็นคนที่แบบอาจจะมีความประหลาด
อืมอืมอืม อ่า อืม
เกินที่เราจะเข้าใจก็ได้ครับ
หลายคนเหมือนบอกว่ามันทุกอย่างที่เขาทำมันเหมือนเป็นการเตรียมการไว้แล้วอะพี่วัดเหมือนถ้าวันหนึ่งที่เขาจะต้องไปอย่างเงี้ยมันก็คือมันจะกลายเป็นเหมือนแบบเขาก็จะเอาทุกคนไปกับเขาหมดเลย
ผมว่าเขาเหมือน ละครพล็อตละคร
อืม
ที่ไม่ใช่ละครไทยอะ
อืม
ละครสากลอะ
เออ
ก็คือมันมีม่านบังอยู่หลายม่านเหลือเกินตัวจริงเขาไม่รู้เป็นอะไรแต่ที่แน่ๆก็คือตอนนี้
ค่ะ
ทราบว่าทุกๆเรื่องเนี่ยมันจะค่อยๆขยับออกมาตามที่เขาให้การไว้
อืม
แล้วก็ตามคลิปเนี่ยจะได้ทยอยออกมาใช้ครับ
อืมพี่
คงจะอีกยาวครับ
ค่ะพี่วัดค่ะหลังจากที่พี่วัดได้มีการออกมาวิเคราะห์เนาะ
ครับ
มันเหมือนตอนนี้ feedback มันมีการตีกลับมาหาพี่วัดด้วยนี้เกิดอะไรขึ้นยังไงคะ
<laughs> ก็เอาจริงๆแล้วผมก็ได้ดูคอมเมนต์นะฮะหลายคนก็ มากล่าวหาผมว่าอะไรนะ คนล้มอย่าข้าม เขาไม่ทำกันขนาดนี้จะต้องมาแสดงความเห็นอะไรกันเยอะแยะมากมายผมบอกก่อนนะครับว่า ผมแสดงความเห็นในลักษณะของความรู้สึกของผมจริงๆแล้วก็ผมเนี่ยไม่ได้ทำเพื่ออยากจะทำเพราะเมามันสนุกสนานอย่างเดียว
อืม อืม
ผมทำเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าเอาปิดก่อนไหม
อ่า
ก็มีหลายคนนะฮะที่จะมาแบบคอยบ่นว่าเอ้ย มันเป็นเรื่องอะไรของคุณมากมายเหรอทำไมคุณจะต้องไป
อืม
ใช้คำพูดรุนแรงคุณอะไรนะคนล้มอย่าข้ามนะผมต้องบอกตรงๆนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเนื่องจากว่าเราเองก็เป็นคนที่มีเสียงดังกว่าคนอื่น
อ่า อืม
ผมก็อยากจะตอกย้ำ ความชัดเจนนะครับว่าสังคมเราเนี่ยควรจะอยู่กันแบบไหน
อืม
ไม่ใช่แบบเอ้ยอยู่ๆแล้วมีเรื่องเกิดขึ้นมาแล้วพอเวลาเขาเข้าไปใน คุกแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเราจะต้องไปนั่งสงสารเขาใครจะสงสารผมก็ไม่ว่านะครับก็เป็นเรื่องของทุกคนแต่สำหรับผมเนี่ยผมก็พยายามจะพูดในสิ่งที่ผมคิดว่ามันก็จะต้องเห็นใจ
อืม อืม
ผู้เสียหายเหมือนเดิม คุณดูนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนเสียชีวิตนะครับคนหลังเกษียณแล้วหมดตัวนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของคนพิกลพิการที่เอามาใช้เป็นประโยชน์
อืม
ทางด้านการทำธุรกิจซึ่งมันเกินไปแล้ว
อืม
แล้วก็มันยังมีคนท้องที่ไปกระโดดน้ำเพื่อจะให้เสียชีวิต ผมไม่ได้แค่พูดเฉยๆนะ <coughs> คุณรู้ไหม ผมได้โอนเงิน 30,000 บาทให้น้องเขา ไปเลยทันทีหลังจากที่เขาออกรายการโหนกระแสเสร็จ
อืม
คือผมรู้สึกได้ว่ามันเป็นเรื่องที่เราไม่ควรจะยืนนิ่งอยู่เฉยๆอ่ะเหมือนคนเราอ่ะมองเห็น รถชนหมา
อืม
เรามองเห็นเด็กถูกตีเรามองเห็นคนถูกทำร้ายแล้วเราบอกเฉยๆว่ามันไม่ใช่เรื่องของเราก็ได้
อืม
หรือถ้าเราลงไปจัดการแล้วจะไม่ให้เราพูด
อืม
ให้มันจบเป็นเคสไป คนเราต้องพยายามพูดเพื่อให้คนตระหนักรู้ตระหนักทัน
อืม
กับอนาคตเอาปัจจุบันเนี่ยมาสอนประโยชน์ในวันนี้กับอนาคตให้เยอะที่สุด
อืม
ถ้าเราคิดว่าอ่ะเมื่อเขาเข้าคุกไปแล้วเราต้องไม่พูดอีกแล้วเราต้องไม่ไปว่าเขาคนล้มอย่าข้าม ผมว่ามันคนละ
ยังใช้ได้ไหมพี่คำนี้
ไม่ผมว่า
หรือยังไง
มันคนละเรื่องกัน
อืม
คนล้ม อย่าข้ามมันก็ถูกนะครับถ้าคนคนนั้นล้มเพียงเพราะว่าเป็นสิ่งที่มันล้มแล้วไม่ควรข้าม
อืม
นะฮะเช่น แบบทำมาหากินแล้วชีวิตลำบากเหลือเกินรันทดเหลือเกินอย่าไปว่าเขาอย่าไปดูถูกว่าคนยากคนจนอันนี้มันสมควรแต่คนที่ล้มแล้วเนี่ยมันเป็นคนที่โคตรรวยอะ
อืม
นะฮะแต่คนที่ไปเกี่ยวข้องมันกลายเป็นคนที่โคตรจนเป็นคนที่โคตรลำบากเป็นคนที่จะต้องสังเวยชีวิตอ่ะ
อืม
คุณเอาคำว่าคนล้มแล้วอย่าข้ามมาใช้แบบนี้ไม่ได้
อืม
คุณเข้าใจผิด นะฮะถ้าเกิดคนที่น่าสงสารคนที่แร้นแค้นคนที่เสียเปรียบอันเนี้ยเราล้มลงอ่ะเราต้องอย่าข้าม
อืม
แต่คนที่ยืนอยู่บนความทุกข์คนอื่น มานานแสนนานเนี่ยแล้วคุณไปใช้ศัพท์เนี้ยผมว่า มันก็ไม่ถูกนะฮะผมก็ในความคิดของผมนะแต่ถ้าใครจะไม่ข้ามผมก็ไม่ว่าเพราะมันเป็นเรื่องของคุณที่จะคิดได้แต่ผมบอกเลยว่า
อืม อืม
ยังคงต้องพูดและทำความเข้าใจว่า เคสที่เกิดขึ้น มันจะได้มีคนตระหนักรู้รู้เท่าทันและไม่หลงกลยุทธ์แบบนี้อีกในอนาคตมันจำเป็นต้องพูดย้ำๆพูดย้ำๆขนาดนี้ไม่รู้ว่าจะเกิดประโยชน์มากน้อยแค่ไหน
อืม
นะเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วเราควรจะใช้ประโยชน์ของมันให้มากที่สุดครับ
อืมพี่วัดค่ะทีนี้มันก็มีบางเสียงตอนนี้ก็คือเหมือนออกมาเรียกร้องรวมทั้งถึงบางเพจเขาก็มีการโพสต์ถึงพี่วัดในเรื่องของอาต่อยเนาะที่แบบว่าได้มีการแบบว่าผมพูด
ครับ <laughs> ครับ
cheer up อย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับหลายคนบอกว่าทำไมผมไม่พูดถึงอาต๋อย
อืมอืม
เอาจริงๆนะครับ ถ้าผิดก็ว่ากันไปตามผิด
อืม
ถูกก็ว่ากันไปตามถูกนะฮะถ้าเป็นข้อสงสัยอะไรใดๆผมว่ามันก็จำเป็นที่จะต้องเข้าสู่กระบวนการ
อืม
นะครับสิ่งที่ผมยังไม่ได้พูดจริงจังเลยนะแต่ผมก็ได้ มีการส่งเสียงไปแล้วว่า อะไรที่เป็นประโยชน์ต่อทางราชการเนี่ยเราต้องรีบให้หมด
อืม
นะครับและก็ถ้าสมมุติว่ามีการเรียกหรือมีอะไรอย่างเงี้ยผมก็เป็นคนชัดเจนนะครับถ้าเกิดโดนเรียกหรือโดนอะไรก็แล้วแต่ผมก็คิดว่าผมก็สนับสนุนให้ปฏิบัติตามข้อตกลงทางกฎหมาย
อืม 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 ค่ะ
นะครับแล้วก็ลงไปดูกันอีกทีหนึ่งว่า สิ่งที่มัน เกิดขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยมันจะไปสู่จุดไหน
อืม
เหมือนอย่างบอยเหมือนอย่างโดมปกรณ์ลำ นะฮะเหมือนอย่างดาราหลายคนผมก็ไม่ได้ขยี้เพราะผมรู้ว่า
อืม
เอาจริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นแม่ทีมเขาไม่ได้เป็นคนที่ไปหาเงินมาเพื่อผลประโยชน์ใส่ข้างล่างแล้วดันขึ้นข้างบน
อืม อืม
เราเข้าใจแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยรอให้ทางเจ้าหน้าที่สอบสวนกลางเนี่ย ได้พิจารณาว่าควรจะ ให้มาอยู่ในบทบาทไหนของเรื่องนี้ถ้าอยู่ในบทบาทไหนก็แล้วแต่ผมก็ยินดีที่จะพูดและยินดีที่จะแบบ เอาประโยชน์จากสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นเพื่อเป็นอุทาหรณ์กับคนทุกคนที่ทำงานในสังคมทำทีวี
อืม
นะแต่ตอนนี้เราอยู่ที่3คนจริงๆ
อืม
นะไม่ว่าจะเป็นโดมปกรณ์ลำไม่ว่าจะเป็นป้องณวัฒน์ไม่ว่าจะเป็นบอยนะฮะไม่ว่าจะเป็นอาต่อยผมยังไม่ได้พูดถึง
อืม
นะฮะแล้วผมก็ยังไม่ได้เข้าไปขยี้เรื่องนี้
อืม
นะครับแม้กระทั่งเรื่องพระก็จะเห็นว่าผมก็ไม่ขยี้
อืม
ผมก็ชัดเจนไม่ได้บังเอิญว่าทุกคนมาโฟกัสผมกับเรื่องพี่ต่อย
อ่าใช่
ค่อนข้างหนักเพราะเราสนิทกันแล้วผมเคยอยู่รายการนั้น
อืม
นะฮะผมยังบอกเลยว่าโชคดีนะที่ผมยุติรายการทีวีมาก่อน
อืม
ถ้าผมไม่ยุติผมอาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็ได้
อืม
โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวหรือรู้ตัวแต่รู้ตัวแล้วไม่รู้ทั้งหมดของเรื่อง
อืม
นะฮะซึ่งอันนี้ต้องให้ความเห็นใจนิดนึงแล้วทุกคนคงจะเข้าใจนะครับว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้มันเป็นสิ่งที่ผมอาจจะพูดยากนิดนึง
อืม
ผมก็ยอมรับว่าผมพูดยาก เพ <coughs> ราะหนึ่ง คือ มันเป็นสิ่งที่เรายังไม่ชัดเจนว่า มันมีส่วนมากน้อยแค่ไหนแต่ถามว่าเกี่ยวข้องไหมคงเกี่ยวละ
อ่า อืม
ในส่วนหนึ่งไม่ว่าส่วนหนึ่งหรือส่วนใดครับ
อืม
แต่ว่าส่วนคนอื่นจะมากระแนะกระแหนอะไรอย่างเงี้ยผมก็ว่าผมเข้าใจผมยอมรับ
อืม
เดี๋ยวรอให้เรื่องถึงขั้นตำรวจ
อืม
แล้วผมจะออกมาวิพากษ์วิจารณ์ได้อย่างเต็มที่
อืม
นะครับณตอนนี้เหมือนกับบอยอย่างเงี้ยถ้าเกิด นะฮะเขาประกาศไปแล้วเรียบร้อยเขาถอนสัญญาเขาคืนทุกอย่างผมว่า เราก็ไม่ควรจะไปขยี้ต่อนะครับพิสูจน์ได้ว่าเขาไม่ได้ ตะเกียกตะกายเพื่อหาเงินมายัดข้างล่างครับ
อืมคือพี่วัดยืนยันว่าที่ยังไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์เรื่องอาต่อยคือไม่ใช่เพราะเกรงใจหรือว่าเพราะสนิทกัน
ส่วนหนึ่งนะครับผมเป็นคนตรงไปตรงมาส่วนหนึ่งเนี่ย เป็นเพราะเกรงใจเพราะฉะนั้นจึงต้องไต่ตรองให้รอบคอบว่า
อืม
ข้อเท็จจริงและข้อถูกต้องเนี่ยมันต้องให้เป๊ะ
อืม
นะครับแต่ถ้าข้อเท็จจริงข้อถูกต้องมันออกมาเป็นแบบไหนผมก็พูดได้เลย
อ่า
ผมก็ชัดเจนอยู่แล้ว
อ่า
นะฮะแต่ณตอนนี้ มันยังไม่เคลียร์มันอยู่ในกรอบที่ว่า รายการรับจ้าง
อืม
นะฮะในการประชาสัมพันธ์บุคคล
ค่ะ
นะฮะแล้วทีเนี้ยมันก็เลยกลายพันธุ์มาว่ามันไปถึงตรงนั้นตรงนี้
อืม
มันไปกลายพันธุ์ด้วยเทคโนโลยีของ The Icon เขา
อืม
นะฮะมันได้ Data ได้คนแล้วไปทำเป็นอย่างอื่น นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังไม่เต็มที่ในการที่จะคุยคล้ายๆกับ หลายๆคนอย่างป้องณวัฒน์ผมก็สนิทนะฮะโดมนี่อาจจะไม่ได้สนิท
อืม
นะฮะบอยนี่ก็แบบพูดตรงๆว่าก็ได้คุยกันกับได้คุยส่งเสียงไปคุณหนุ่มเขาก็แบบก็สนิทเขาก็ชี้ช่องทางในความเหมาะสม
อืม
ก็ยังไม่ได้ขยี้แต่ถ้าเกิดผิดและพลาดและเยอะ
อืม
แล้วมันจริง แล้วก็มันกลายเป็นว่าเป็นส่วนหนึ่งแบบชัดเจนก็ต้องขยี้ก็มีฮะไม่ต้องห่วงครับเพราะฉะนั้นผมยังคงให้ความ เสมอภาคนะฮะพอสมควรนะต้องพูดพอสมควรเพราะหลายคนก็จะโจมตีอีกแต่ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าตอนนี้ผมโฟกัส3คน
อืม
3คนคือ3คนแม้กระทั่งพระผมยังไม่พูดสักคำ
อืม
เพราะว่ายังไม่มีอะไรที่จะแจ้งได้
อืม
นะฮะยังไม่มีอะไรที่จะบอกว่ามันเกี่ยวกันเพราะน็อตตัวไหน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเรายังไม่ยุ่งเกี่ยวแม้กระทั่งเรื่องการละเมิดที่ป่าสงวนอะไรเนี้ยมันก็ไม่เกี่ยวกับผม
อืม
ผมก็ยังไม่พูด
อืม
นะเพราะตอนนี้ผมอยากจะโฟกัส3คนให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วก็ส่วนคนอื่นที่มาแบบกระแนะกระแหนผมไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะตอนนี้คนในสังคมบันเทิงก็มากระแนะกระแหนผมเอาจริงๆแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
ผมไม่อยากจะพูดกลับไปเพราะผมถือว่าเป็นการให้แสง
อืม
นะฮะสำหรับบางคนนะผมว่าดูแลตัวเองให้ดีที่สุดดีกว่า
อืม
นะฮะอย่าให้มึนเมาบ่อย
อืม
นะฮะมีสติสตังแล้วก็คนล้มอย่าข้ามนะฮะอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของพี่
อืม
ที่พี่สามารถที่จะใช้ชีวิตแบบนั้นได้
อืม
นะฮะแต่สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องของคนล้มหรอกมันเป็นเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคมและการตระหนักรู้ให้กับสังคมเพื่อจะได้เกิดประโยชน์แล้วก็ คนล้มอย่าข้ามแต่คนที่กำลังกระโดดข้ามคนที่ล้มประมาณ 500,000 คนเราจะเพิกเฉยอยู่ผมว่านั่นแหละครับคือการทิ้งหรือการไม่ใส่ใจคนที่เขากำลังนอนล้มอยู่
อืม
มันมองกันคนละมุม
อืม
ผมมองว่าคนที่ล้มก็คือ 5-6 แสนคน
อืม
ที่ล้มแล้วกำลัง พยายามหยิบเอามือตะเกียกตะกายช่วยฉันด้วย นะฮะแต่ว่าคนรวยๆ 2-3 คนเขาอยู่ข้างบนอยู่แล้วมันใครล้มอ่ะ มันต้องตอบว่าใครล้มถูกไหมฮะล้มถึงขนาดเสียชีวิตล้มถึงขนาดฆ่าตัวตายใครล้มอ่ะ
อืม
มันก็ต้องไปวิเคราะห์ แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ก็คือหลายๆคนเนี่ยก็เอาภูมิหลังของแต่ละคนใน3คนออกมาเพิ่มขึ้น
อืม
คุณก็จะรู้มากกว่านี้แม้กระทั่งพิธีกร
เคยผ่านอะไรมาบ้าง
เบอร์ใหญ่ของช่อง7เขาก็ไปหลงซื้อ 250,000 ด้วยคุณไปตามได้เลยพิธีกรยังออกอากาศอยู่ทุกวันนี้
อ่า
จากอดีตผู้บริหารใช่ไหมครับ
จากอดีตผู้บริหารแล้วเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงก็โทรมาเซาซีตลอดเวลาจนเขาเกิดความเกรงใจ
อืม
เขาก็จ่ายไป 250,000 สินค้าสักชิ้นหนึ่งก็ไม่ได้ให้
อืม
ถูกไหมฮะแล้วก็บอกให้ฝากไว้ก่อนจนวันนี้ก็ยังไม่ได้ให้แล้วก็ไม่มีสินค้าให้ผมถามว่าแบบเนี้ย แล้วคนล้มอ่ะ
ค่ะ
แล้วคุณก็ไปดูเองว่า ผู้บริหารช่อง7นี้อยู่ใต้สายงานใครคุณก็ไปดูเอา
ค่ะ
แล้วคุณถามว่าโศกนาฏกรรมแบบนี้แล้วคุณจะบอกคนล้มอย่าข้าม แล้วพิธีกรเนี่ยรู้จักนี่สนิทกันด้วย
อืม
นะฮะ
เขามีคิดอยากจะออกมาแจ้งความด้วยไหมครับ
ผมบอกเขาแล้วเขาบอกว่าเหนื่อย
เหนื่อย
วรรณวัฒน์แบบเซ็งนะมีแต่โอนเงินให้เขา
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยส่วน คนอื่นที่พยายามจะกระแนะกระแหนแล้วไม่ลงชื่อผมมาเอาผมเข้าใจนะผมเข้าใจว่าลูกศิษย์ครูอ้อยอ่ะมักจะเป็นอย่างเงี้ย นะฮะเพราะว่า พอลเนี่ยลูกศิษย์มือเอกเลยนะรู้ใช่ไหม
อืม
รู้ใช่ไหมว่าพอลเป็นลูกศิษย์ครูอ้อย
ไม่ทราบเลย
ไม่ทราบเหรอฮะเดี๋ยวเอาคลิปให้ดูเลยเนี่ยไหมฮะ นะฮะ
เคยฟังแต่คลิปอยากกินส้ม
ไม่ใช่เดี๋ยวเอาให้ดู
เออ
นะอันนี้เนี่ยไม่ได้ว่าครูอ้อยนะ
อืม
แต่ลูกศิษย์ครูอ้อยอย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างเงี้ยหมดอ่ะฮะ เนี่ย
ไว้ทุกอย่างจริงๆ
อืม
ต้องบอกว่าได้สำหรับตัวเองนะครับ
อ๋อเป็นคลาสที่เรียนเลยใช่ไหม
เขาเรียนคลาส
อ๋อ
ที่คาดหวังไว้เยอะเลย
แบบ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดพื้นที่ความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ให้กับชีวิตเรานะครับ
อืม
เราเองเข้าใจว่า ทำให้เรานะครับได้มีความเข้าใจนะครับ
นี่คือศิษย์เอกของเขาเลยนะฮะซึ่งเรียนอะไรเขาเขียนมันเนี่ยฮะเรียนสะกดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
อืม
นะฮะแล้วคนที่ส่งมาเนี่ยใครฮะไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้านะฮะ
อ่า
มือขวานะ
เออ
ส่วนมากเนี่ยคนที่เข้าคลาสกับครูอ้อยอ่ะจะเป็นอย่างเงี้ย
อืม
นะฮะก็คือแบบจะยกตนข่มคนอื่นทางจิตวิทยา
อืม ค่ะ
จะใช้วาทศิลป์ในการพูดหรือการพิมพ์
ค่ะ
นะฮะแต่ไม่เห็นจะช่วยใครเลย
อืม
นะฮะอย่าไปบอกว่าคนอื่นที่ออกมาพูดไม่ได้ช่วยทำคนที่ไม่ยังไม่เคยเห็นใครที่ออกมาพูดเยอะแล้ว ทำอะไร
อืม
อย่างน้อยอ่ะผมก็โอนเงิน 30,000 บาท
อืม
ไปนานแสนนานให้กับคนที่กระโดดน้ำตายเพราะดิไอคอนพร้อมลูกในท้อง
อืม
ผมได้ทำนะ
อืม
ไอคนที่ออกมาพูดทำบ้างไหม
อืม
นะฮะ
แต่อันนี้เราไม่เคยออกมาพูดใช่ไหมครับที่เราโอนเงิน
มีผมส่งให้หนุ่มไปผมก็แบบผมไม่จำเป็นต้องขยะขนาดนั้นก็ได้
อืม
เดี๋ยวนะฮะหนุ่ม เพราะว่าไหนๆก็ไม่ผมก็
<laughs>
คนกระโดดน้ำที่มาออกโหนกระแสวันแรกไหมใช่ไหมครับ
ถูก ผมไม่เห็นใจมากคุณรู้ไหมว่า คนอะไรอ่ะที่แบบ พูดได้ยังไงอ่ะคนอื่นเขาเดือดร้อนขนาดนี้แล้วคุณจะบอกว่าคนล้มอย่าข้าม
อืม
แล้วบางคนก็ไปตีความว่าไม่มีใครหรอกที่มาพูด แล้ว คนที่พูดมักไม่ทำอ่ะ
อืม
เออ
นี่ไง เนี่ย
อ่า
30,000 บาทใช่ไหม
อ่าค่ะ
อืม
นี่30,000 บาทอันนี้ใคร
อ่
อ่า
ผมก็ส่งให้ขอบคุณแทนน้องด้วยครับพี่
า <laughs> อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น ก็คือผมเป็นคนพูดจริงทำจริง
อืม
แล้วถึงผมอยู่ทุกวันเนี้ยที่ผมทำทุกอย่างเนี่ยผมก็ไม่ใช่แบบนั่งเพ้อเจ้อพูดไปวันๆหนึ่ง
อืม
ถ้าหมายถึงผมนะ
ค่ะ
ก็ไปคิดใหม่อย่ายุ่งกับผมเลยนะฮะเพราะผมอะทำประโยชน์จริงๆ
ค่ะ อืม
แล้วผมที่พูดผมก็พูดด้วยประโยชน์ของคนอื่นจริงๆ
อืม
ผมอาจจะมีประโยชน์บ้างแต่คนอื่นก็ต้องมีประโยชน์ด้วย
อืม อืม
ไม่ใช่บางคนพูดเอาแต่ประโยชน์ส่วนตน
อืม
นะฮะอยู่บนความขัดแย้งทั่วไป
อืม
นะฮะแล้วก็ไม่ได้ช่วยใครเป็นล่ำเป็นสันแต่วาทศิลป์หอมหวน
อืม
วาทศิลป์แบบนี้ผมก็เขียนเป็นนะแต่ว่าบางคนจะเขียนได้ดีกว่าเพราะว่าเนื่องจากมาจากสำนักเดียวกัน
อ่า
ก็ไม่แปลกครับเพราะว่าพอก็เรียนที่เดียวกัน
อืม
คนอยู่มาจากที่เดียวกันก็รักๆกันนะ
อ่าพี่วันค่ะแล้วตอนนี้มันเหมือนพอมีกระแสของไอคอนมาตอนนี้คือมันมีทั้งนักร้องนักเรียกมาแบบ
อ่ะ
เต็มไปหมดเลย
คอมเมนต์หน่อยพี่
ประเทศไทยเป็นสักประเทศแบบนี้อยู่แล้ว
นักตบนักตบ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณดูนะ
นักตบ
เราพูดกันปากฉีกถึงรูหู แล้วมันยังมีอยู่
อืม
กับอี เรื่องของการเปลี่ยนแปลงมันยากแต่มันยังไม่ยากเท่าไหร่เลยไหมไอ้พวกอคตินิยม
อืม อืม
ที่อยากยกตนข่มท่าน
อืม
ว่ากลายเป็นบุคคลที่ดีที่สุด โดยการใช้วลีไม่กี่วลีและไม่ลงทุนอะไรเลยเพียงแค่พิมพ์ใส่มือถือแล้วโพสต์
อืม
กลายเป็นบุคคลชั้นสูงกลายเป็นคนที่ทำให้สังคมดูดีกลายเป็นว่าบอกทางสว่างเก่งจริงไปเป็นนายกเลย
อ่า
แต่ได้จบกันไปประเทศชาติจะได้กลายเป็นประเทศพัฒนาแล้ว
อ่า
นะฮะพวกอันเนี้ยเอาจริงๆอ่ะเก่งแต่พูด
อืม
นั่นแหละที่ว่าผมอ่ะ
อืม
ที่ว่าผมอ่ะที่ว่าคนอื่นอย่างน้อยๆผมก็ทำให้กับประโยชน์อย่างน้อยผมก็ทำ MGI อย่างน้อยๆผมก็มีบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์
อ่า อืม
ถ้ามันไม่ qualify ไม่มีประโยชน์สำหรับคนส่วนรวมคนจะมาถือหุ้นบริษัทผมเป็นหมื่นทำไม
อ่า โกรธไหมคะพี่วัด
ไม่ได้โกรธหรอกเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้สมองในการไต่ตรองแต่เขาชอบใช้วาทศิลป์ในการเชิดชูตัวเอง
อืม
คุณไม่ใช่เป็นคนที่เก่งที่สุดอย่าคิดเยอะ
อืม
คุณก็ตะเกียกตะกายหาแสงไม่น้อยไปกว่าใคร
อ่า
นะฮะแต่แสงที่คุณได้อะมันไม่เคยได้ประโยชน์สำหรับคนอื่นนอกจากตัวคุณเองก็เท่านั้นเอง
อืม
รำคาญไหมครับที่
มาก ขอบคุณที่ถามไร้สาระไปเถอะจะไปอยู่ที่ไหนก็ไปจะไปคอมเมนต์ที่ไหนก็ไปผมไม่ได้ว่าอะไรแต่อย่ามายุ่งกับผม
เออ อืม
อย่ามายุ่งกับผม
ค่ะ
อย่ามายุ่งกับผมเพราะว่าไม่ทำก็ไม่ได้มีใครเขาว่า
อืม
นะฮะ แต่เวลาผมทำหรือใครทำหรือคนอื่นทำก็ไม่ต้องไปกันแนะกันแหนเขา
อืม
ถ้าคุณคิดว่ามันไม่ถูกใจก็เลื่อนผ่าน
อืม
นะหรือถ้าคุณคิดว่าแนวทางไหนที่คุณคิดว่าเหมาะ ก็ทำซะ
อืม
นะอย่าเป็นนักวิจารณ์คนอื่นโดยที่ตัวเองนั้นไม่มีอะไรเลยสักอย่างเดียวนอกจากการพิมพ์
อ่า
หรือการพูดคนพวกนี้จะเก่งเรื่องการร้อยเรียงร้อยแก้วร้อยกอง
อืม
นะฮะพูดปั๊บเนี่ย ชี้นกเป็นนกเอาตะวันมาเป็นชีวิตเอาดวงไฟมาเป็นแสงสว่างเอาพื้นไปเป็นรากฐานโอ้ยเก่ง
อืม ค่ะ
พิมพ์อะไรเก่งหมด
อืม
พวกนี้เป็นนักแต่งละครเวที
ค่ะ
ไปทำละคร
พี่วันมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะมันเหมือนตอนล่าสุดมัน
เดี๋ยวไปพูดไปเรื่อยเลยเดี๋ยวเขาดังนะ
เหมือนมีคน
เพราะธรรมดาผมไม่ได้ยินชื่อเสียงเขามานานแล้ว
ส่งข้อความให้ทางคุณอี้แทนคุณนะคะที่ว่าเคยมาเป็นสปอนเซอร์ให้กับมิแกนแล้วเกิดมีผู้เสียหายนี้พี่วัดได้ตามข่าวบ้าง
อ่าฮะ ไม่ได้ตามเลยครับใครฮะบอกได้เลย
อ่า
พูดได้เลย
แป๊บนึงนะคะพี่วัด
ขนาดไม่ตามยังพูดได้เลยไม่รู้มาก่อนก็ตอบได้
<laughs>
เป็นเจ้าที่เคยเหมือนไปออกเพจรามเพ
เป็นเจ้าที่เคยมาสนับสนุน เพชรลาม่าค่ะ
จรามา
เป็นใครล่ะ
ใช่ ชื่อบทที่มันเขาเรียกอะไรนะ
คืนคุณแผ่นดินว่ะ
เนี่ยค่ะคอนเซ็ปต์ซีรีส์
โอ้ตายแล้วมองไม่เห็นว่ะ
บทชื่อบริษัทคอนเซ็ปต์ซีรีส์อะค่ะพี่วัด
คอนเซ็ปต์ซีรีส์ ที่มันทำเกี่ยวกับเทคโนโลยีป่ะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
อ๋อโอเคครับใช่ฮะถูกต้องครับ
อ่า
มันไม่เกี่ยวกันเขาเป็นสปอนเซอร์ตอนที่เขาทำธุรกิจ
อืม
แต่ว่าตอนที่เขามีปัญหาไป
อ่า
ก็เหมือนกับว่าเหมือนกับเป็นธุรกิจที่เหมือนไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่
อืม
นะครับแล้วก็ เราก็ไปให้การเรียบร้อยแล้วไม่ใช่ผมไปนะ
อ๋อ ค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่เขาไปให้
อืม
ตำรวจเขาเพียงแค่เขาขอข้อมูลเพิ่มเติม
อืม
นะฮะเรื่องนี้มันผ่านมานานแสนนานแล้วแล้วก็ตอนที่มาเป็นสปอนเซอร์เราเนี่ย
อืม
ก่อนเกิดเหตุประมาณสัก 3-4 ปี
ค่ะ
อ่าฮะแต่เอานานแล้วนานแล้ว
นานแล้ว
นานแล้ว
แล้วเราก็ไม่ได้ยุ่งกับเขาเรายุ่งกับเขารู้สึกจะปีเดียว
อืม
นะฮะเป็นผู้ชาย
อ่า
เป็นผู้ชายแล้วก็ทำตัวเหมือนเป็นเจ้าพ่อไอที
อืม
นะฮะแล้วก็เสร็จแล้วเบื้องหลังไอทีไม่รู้มันมีอะไรนะ
อืม
อันนี้ผมก็ไม่ได้ตามละเอียดเราก็ตอบเขาไม่ได้แต่ว่าเขาว่าโอเคละมีปัญหาแหละ
อ่า
นะฮะเพียงแต่ว่าเขาก็ถามมาว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างก็เอาไปแล้วให้ไปแล้ว
อืม
เหมือนเขาชาวโซเชียลเขาออกมา คอมเมนต์ว่าเขาเสียหายเพราะเหมือนแบบเขาดูรายการที่พี่ณวัฒน์เอาเขามาออกอะไรเงี้ยมาสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ย
พี่ณวัฒน์แล้วก็เหมือนมาสนับสนุนมิแกนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในรายการไม่ได้มีชวนไปทำอะไรนี่ครับ
อืม
<laughs> จะเสียหายต่อเมื่อมีการชวนนะหรือขึ้นช่องทางติดต่อ
อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีอะไรครับ
อืม
เพียงแค่ว่า moment นั้นคือ moment ที่ เป็นการคุยกันสำหรับคนที่อยากมีตัวตน
อ่า
และเขาก็มาดำเนินธุรกิจต่อพอเวลาคนเราเนี่ยเริ่มมีชื่อเสียงเริ่มมีโอกาสเขาก็ไปหันไปทำอะไรบางอย่าง
ค่ะ
อันนี้ถูกต้องตามนี้เลย
อืม
ถามว่ามีส่วนไหมมีส่วนในการที่เขามีตัวตนมากขึ้น
อืม
แต่ขณะที่มีตัวตนกับเราเราไม่ได้บอกโอ๊ยต้องไปทำอะไรกับเขาไม่ได้มีเลยเพียงแต่ว่าผม
อ่า อ่า
เคยไปสัมภาษณ์เขาที่ทำงานเขา
อ่า
ไปดูว่าที่ทำงานเขาคืออะไร
อืม
แล้วก็อย่างที่เห็นในรายการนะครับว่าที่ทำงานเขาคืออะไรก็แบบนั้นเลยครับ
อืม อืม โอเคชัดเจนขอบคุณค่ะพี่วัดขอบคุณค่ะภาพนิ่งที่
ครับ ขอบคุณครับ